สวัสดีครับเซลกานะครับผมจาก Kubota ศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันนี้เซลกาจะพามาเบิง สต็อกรถนะครับ อัปเดตมันเหลือรุ่นใดเนี่ยนะครับ <laughs> มื้อนี้เป็นวันที่1นะครับเดือนตุลาคม 2567 นะครับเริ่มเดือนใหม่แล้ว โปรโมชั่นก็จะเปลี่ยนมื้อนี้นะครับ เปลี่ยนมื้อนี้เดี๋ยวเพิ่นจะแจ้งมาช่วงสายๆเดี๋ยวมื้ออื่นเซลกาเอาคลิปลงให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ มีข่าวสารจะแจ้งให้ทราบนำนะครับ แต่มื้อนี้เรามาเบิ่งสต็อกรถก่อนนะครับ32 32นี่รถลงอยู่ ในเมืองนะครับ <laughs> บ้านเนี่ยเอามากันทรมนะครับกันทรมมี40 50นะครับ จอดโชว์อยู่นี่นะครับ40มีอยู่ประมาณเกือบ20คันนะครับ50นี่หลายแฮง มีแต่50 <laughs> พูน จอดเต็มเลยนะครับ ที่มันเว้นช่องว่างนี่คือลูกค้าเพิ่นมาเลือกนะครับเอาออกไปส่งแล้ว50 L5018SP นะครับมีให้เลือกทั้งยางดันล็อบยางโอตานินะครับ หลาย <laughs> สำหรับ50โปรโมชั่นเดือนนี้ยังบ่ทันได้ทราบนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเซลกาเอาคลิปลงให้เบิ่งใหม่นะครับว่า มันเป็นแนวใดนะครับแต่ว่าน่าจะบ่มีฟรีดาวแล้วสำหรับ L50 L40 นี่ก็ น่าจะบ่มีคือกันนะครับ L32 นี่มีอยู่คือเก่านะครับเพราะว่า L32 นี่ส่วนลดจะหลายกว่าหมู่เนี่ย ครับหลายนะครับ50แรง มาก่อนหมู่ได้นี่บ่ทันมีไผมาเลย <laughs> คันนี้จอดอยู่คันเดียวนี่40นะครับ ยางโอตานิ ครับมันจอดอาบแดดตัว <laughs> ยามมื้อเช้าแดดที่ส่องมานี่ก่อนนะครับ สองสามคันนี่ก็จะถึกแดดเนี่ย แดดแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมันก็ห่มนะครับ50แรง หลายนะครับ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็50แรงนะครับไปหอดเสาต้นที่3นะครับ ฝนก็ตกเมื่อวานนี้ รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว DC 70 G Pro นะครับ DC 70 G Pro มาลงเมื่อวานนี้3คัน4คันนะครับหอดหน้าเกี่ยว ครับผู้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลูกค้าเก่าจะได้สิทธิพิเศษหลายเนี่ยนะครับ ส่วนลดดอกเบี้ยและก็ดาวถือกว่าลูกค้าใหม่นะครับ ต้องเช็คเกรดก่อนลูกค้าเก่าถึงจะบอกได้นะครับว่าดาวอยู่เท่าใดนะครับ มี 20% มี 10% นะครับ บ่ทันเดี๋ยวเอามาเลี้ยงใส่ไหม มันบ่งามเลยเสียมาเลี้ยงใส่อยู่ <laughs> เจ้าวองไง ครับนี่นะครับสองคันนี้ก็แม่น50แรงนะครับ คันนั้นก็บ้องไปแล้ว <laughs> ฝั่งนี้จะเป็น 40 นะครับ ไปจนหอดพูน M62 ก็มีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ M6240 นะครับบ่ได้รอรถ รถมีพร้อมส่ง M6240 MU 57นะครับ แล้วก็ MU 49นะครับ มีจอดอยู่นี่เลย เขามาเลือกมาชมมาเบิ่งได้นะครับ นี่ M6240 นั่น MU 57นะครับ MU 49เครื่องอัดฟางก็หลายนะครับ เครื่องอัดฟางนี่มีส่วนลดนะครับ เดี๋ยวนี้ซื้อพร้อมแทรกเตอร์ก็ได้นะครับ ฟรีดาวน์ไปพร้อมแทรกเตอร์ได้เลย ถ้าแทรกเตอร์ฟรีดาวน์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แทรกเตอร์อาจจะบ่ฟรีแล้วนะ <laughs> เครื่องอัดฟางมีส่วนลดนะครับแต่กี้บ่มีเด้โอ้ไม่มีนะครับ น่าจะมีตัวใหม่ออกมาอยู่นะครับ เดี๋ยวเซลกาแจ้งให้ทราบอีกมื้ออื่นนะครับ เป็น HB 136บออันนี้บ่ทันได้แน่ใจนะครับ แล้วก็รถแทรกเตอร์ รุ่น L นะครับ L Series ก็จะมีมาใหม่ให้กัน <laughs> บ่แน่เด้เนาะตัวใหม่มาตัวเก่าอาจจะส่วนลดหลายก็ได้ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะบ่หนีกันนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละอาจจะเปลี่ยนสติกเกอร์มาก็เป็นไปได้นะครับ น่าจะเป็น L 5028 L 4028 3228จังซี่นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเซลกาแจ้งให้ทราบอีกเทื่อนึงมื้อนี้เพิ่นจะอบรมนะครับผู้ใดเลี้ยงคือเลี้ยงงามแท้ประตูเข้าบ้านได้เปิดอยู่นะครับ มากกว่าหมู่ <laughs> นะครับสำหรับโปรโมชั่นราคาเงินสดเอาขั้นทั้งหน้านี่ก่อนเลย L40 615,000 บาทนะครับ เงินสดบ่เกี่ยวกับโปรดาว <laughs> ขายซ้ำนี้เลยนะครับ50แรงนะครับ50แรง 770,000 บาทนะครับ มาตรฐานคือเขา <laughs> 770,000 บาทนะครับ32กับ516,000 บาทนะครับ ของแถมอีก2รถพ่วงคือกันเบิดพี่รถเกี่ยวนี่หลายแห้งนะครับมาขั้นจอดตากฝนหรือมาขั้นจอดในห่มนะครับ มันก็เพิ่งมาเมื่อวานแหละบ้านเดเมียน <laughs> 70นะครับ G Pro ล้วนๆตัวนั้น 108X นะครับ 108X 108X ก็น่าจะมีตัวมาทดแทนล่ะนะครับจะเป็น DC 120X นะครับ 120X เดี๋ยวรอชมกันอีกที่ครับ ได้ยินว่าเป็นช่วงล่างอิสระคุณเด้ <laughs> ช่วงล่างอิสระเพิ่นว่า ตัวเกียร์ไปอยู่ทางหลังนะครับ ตัวนี้เกียร์อยู่ทางหน้าครับมาตรฐานมีฮอด DC 99G นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสินำเข้าบ้านเฮาบ่ <laughs> น่าจะมาแทน93หรือเปล่า <laughs> นะครับ เอาตัวนั้นจังว่ากันอีกรอบนึงนะครับ ประมาณนี้แม่บ้านเพิ่นมาแล้วสิขออนุญาตไปสวยกาแฟก่อนในบ้านนี้ <laughs> เอาสำหรับลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาเบิ่งรถนะครับอยากมากินกาแฟแก้วละแสนนำเซลกาเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวถิ่มไปซื้อคลิปให้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับมื้ออื่นเดี๋ยวเซลกาจะอัปเดตโปรโมชั่นให้ฟังนะครับ โปรโมชั่นใหม่กับรถใหม่มีตัวใดเปิดตัวใหม่สิเปิดตัวใหม่แน่นะครับ ประกอบการตัดสินใจ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ